บริเวณวัดหลวงพ่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะออก พามาเที่ยววัดหลวงพ่อโสธร บรรยากาศวันนี้ฟ้าครึ้มมากแต่ฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศวัดร่มรื่นมาก จริงๆเราไหว้พระเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะเตรียมตัวกลับ แต่เห็นบรรยากาศในวัด ก็เลยเอาคลิปมาฝากค่ะ อันนี้อุโบสถสร้างใหม่นะ เรียกอะไรไม่รู้ สูงมาก ทริปนี้ ร่มรื่นภายในบริเวณวัดไกลมากนะคะไกลจริงๆ บรรยากาศบริเวณวัดนะคะ เสียงเราเบาไปไหมเนี่ย เบาใช่ไหมโอเคค่ะ ถ้าเดินรอบวัดนี้ทั้งวันไม่น่าจะจบนะคะ ก็ดูเงียบสงบเนาะ วันนี้เป็นวันธรรมดา วันจันทร์ ใช่ไหม วันอันนี้วันอะไร วันนี้วันพุธวันพุธก็ต้องสีสวยมากเขียวชอุ่มบริเวณวัดหลวงพ่อโสธรนะคะทริปนี้ก็พามาไหว้พระ ที่วัดหลวงพ่อโสธรค่ะ นี่ค่ะน่าจะเป็นที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อนะคะอันนี้ก็เป็นที่สร้างใหม่ เรียกว่าอะไรไม่รู้แต่สูงมากนะคะ เห็นรอบๆ ทริปนี้เราก็ พามาเที่ยววัดนะคะ นานๆมาที ก็ ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะ เอาไว้ คราวหน้า ถ้าได้ไปเที่ยวที่ไหนอีก ก็จะเอามาฝากค่ะ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วนะคะ